สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรลอตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม สิบเลขขายดีงวดวันที่หนึ่งตุลาคม แปดห้า แปดเก้า ห้าเก้า ห้าหก สองสี่ หกสี่ แปดแปด ห้าหนึ่ง หกเก้า หกสอง ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขชุดสองตัว ห้าสาม เข้าเป็นตัวกลับของเลขสองตัวบน สามห้า นำแม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันสามสำนัก แปดเก้า หกสี่ ชนกันสองสำนัก ห้าเก้า ห้าหก สองสี่ หกสอง ตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับสำนักใดเลย แปดห้า แปดแปด ห้าหนึ่ง หกเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ